นี่เลยค่ะ
คุณผู้ชมครับวิธีการเก็บเนี่ยครูเพ็ญแนะนำนะครับ วิธีการเก็บอินทผลัมหมุนเลยใช่ไหมครับ
เก็บเลยนะลูกเอาลูกสีน้ำตาลเลย จับเลยค่ะ
จับแล้วก็หมุนเลย
ค่ะ
คุณผู้ชม เวลาจะเก็บจะต้องหมุนนะครับ หยิบลูกแล้วก็หมุนหมุนแบบนี้ครับนี่หมุนแบบนี้
ค่ะหมุนเลยค่ะ
อันนี้คือลูกสุกนะครับ
หมุนนะคะ
นี่หมุนครับหมุนหมุนหมุน นี่ครับหมุนเลยครับนี่แบบนี้ เหมาะกับคนที่ไม่มีฟันนะครับ ก็ทานได้อยากจะทานอร่อยหวานๆนะครับ นี่ ครับคุณผู้ชมครับนี่แหละ ผู้สูงอายุนะครับจะชอบมากนะครับ เพราะมันจะหวานพอดีนะครับ คุณผู้ชมแล้วก็ที่สำคัญนะครับ มันจะมีประโยชน์มากๆนะครับ คุณผู้ชมถ้าท่านใดยังไม่รู้ว่าประโยชน์มันดียังไงก็เข้า Google ไปเลยนะครับ Google แล้วค้นเลยครับ ประโยชน์ของอินทผลัมนะครับรับรองว่ามีเพียบแน่นอนนะครับ
ค่ะ
ประโยชน์มานี่ผมกำลังเก็บลูก ที่มันนิ่มๆนะครับ เดี๋ยวจะเอาไปฝาก ผู้สูงอายุนะครับ เพราะว่าเขาไม่ค่อยมีฟันนะครับ คุณผู้ชม ถ้าส่วนตัวผมเองเนี่ยผมจะกินไอ้ที่ดิบๆเลย ให้กรอบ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 เลยนะครับ คุณผู้ชมครับนี่ วันนี้ผมเก็บที่สวนเลยครับ นี่อินทผลัม อยู่ที่บ้านสวนครูเพ็ญนะครับบ้านสวน
ใครจะมาตอนนี้ยังทันนะคะ
ยังทันนะครับ ครูเพ็ญบอกว่ายังทันนะครับ
มาวันนี้นะคะ ลูกค้าก็มาเยอะอยู่นะคะ
มาวันนี้เลยนะครับ วันเสาร์วันนี้วันเสาร์นะครับ
ค่ะวันเสาร์ค่ะ
คุณผู้ชมครับมาวันนี้ได้เลยครับ
เสาร์อาทิตย์นี่ครูอยู่นะคะ
เสาร์อาทิตย์ยังอยู่พรุ่งนี้ก็มาได้อีกนะครับ1 วัน
ค่ะ
แต่วันจันทร์จะทำงานแล้วใช่ไหมครับ
ค่ะทำงานแล้วแต่ว่าก็สั่งได้นะคะ
อ๋อสั่งได้มาเก็บให้ได้เลิกแบบมาเลิกเรียนอย่างนี้นะครับเพราะว่าครูเพ็ญก็จะมีสอนอยู่นะครับ
ค่ะ ค่ะมาเก็บ เลิกเรียนได้นะคะ ค่ะ มาที่สวนเราได้ชิมก่อนซื้อนะคะ ว่าเราจะเอาต้นไหนนะคะ
นั่นนะครับนั่นแหละครับคุณผู้ชม
เพราะว่า สวนของเราเป็นเพาะเมล็ดนะคะ
เพาะเมล็ดเลย
รสชาติแต่ละต้นจะไม่เหมือนกันนะคะ แล้วแต่ลูกค้าจะชอบแบบไหนให้ชิมก่อนเลยนะคะ แล้วก็ที่สวนนี่ปลูกแบบอินทรีย์นะคะ ไม่ได้ใช้สารเคมีนะคะ
อินทรีย์เลยครับคุณผู้ชม
ค่ะ
อ่ะเดี๋ยวให้ดูบริเวณรอบๆนี้ครับนี่บรรยากาศดีมากครับคุณผู้ชม
บรรยากาศก็เป็นทุ่งนานะคะรอบสวนเลย
เป็นทุ่งนาเป็นสระน้ำมีนาข้าวครับคุณผู้ชมโอ้โหบรรยากาศดีมากแล้วก็
นะคะ
อากาศนี่ไม่ต้องพูดถึงเลยครับอากาศบริสุทธิ์เลยครับคุณผู้ชมครับนี่ผมชอบมากเวลาที่มาในทุ่งนาแบบนี้เนี่ย
ค่ะ ค่ะ
แม่สุดยอดครับคุณผู้ชมอ่ะเก็บกันต่อ
ค่ะเอาจานใหม่ดีไหมมันหมดแล้วจานนี้
ยังมีอยู่นี่ยังมีอยู่มีอยู่มีอยู่นี่นี่นี่
อ๋ออยู่นี่ค่ะ
มีอยู่มีอยู่มันหลบอยู่นี่นี่
ค่ะ
โอ้ถ้าเราโดนหน่อยเดียวมันจะร่วงเลยเนาะเพราะมันสุกเนาะ
ค่ะมันสุกงอมเลยค่ะมันสุกงอมมันสุกงอมค่ะ
โอ้มันสุกงอมเลยนั่นน่ะร่วงไปอีกแล้วนั่นน่ะ มันเริ่มสุกแบบงอมๆเลยอะ
อร่อยมากนะคะเนี่ย
แต่ว่าอร่อยสุดๆแล้วเนี่ย
อร่อยมากเลยนะคะ
อ่ะผมกินอ่างนาพี่น้องอีกก่อน
<laughs> ผู้ใดอยากกินน้ำเดี๋ยวฝ่ามาเด้อค่ะ
ใครอยากกินก็รีบมานะครับ
ค่ะค่ะอร่อยอร่อย ทั้งดิบทั้งสุกอร่อยมากเลย
บอกพิกัดนะครับที่นี่คือสวนอินทผลัมบ้านสวนครูเพ็ญนะครับ location นะครับหรือว่าพิกัดก็คือบ้านไผ่ ตำบลไผ่อำเภอราษีไศลจังหวัดศรีสะเกษนะครับคุณผู้ชมครับก็ ท่านใดจะมาเยี่ยมสวนครูเพ็ญนะครับเสาร์อาทิตย์จะสะดวกนะครับวันธรรมดาก็สั่งได้เลยครับแต่ถ้าจะมาชิมจะต้องมาวันเสาร์อาทิตย์เนาะ
ค่ะค่ะ วันธรรมดาก็ตอนเย็นก็พอได้อยู่นะคะ
เอาละครับ
ถ้าละแวกใกล้เคียงนะคะ ก็มาได้ไม่เป็นไร
แล้วแวกใกล้เคียงแถวตำบลไผ่แล้วเนาะ
ค่ะมาได้ค่ะ
ตำบลไผ่ถ้าเลิกเรียนก็มาได้
เพราะว่าเจ้าของสวนนี่ถ้าตอนกลางคืนก็อยู่ตลอดเลยนะคะ
อยู่ที่สวนเนาะ
ค่ะอยู่ที่สวนตลอดบริการลูกค้าอยู่นี่แหละ
เฝ้าสวนมาครับคุณผู้ชมครับพี่น้องชาวราศีสไลด์หรือว่าที่อื่นก็ตามแต่ถ้าเกิดอยากจะมาเบอร์โทรอะไรนะครับเบอร์โทร 084 4
084-471-8989 นะคะ โทรได้ตลอดนะคะ
084แล้วอะไรนะ 471
471-8989
8989นั่นก็คือเบอร์โทรศัพท์ของครูเพ็ญนะครับถ้าใครมาไม่ถูก
ค่ะ ค่ะ
ก็โทรมาเบอร์นี้เอาไปแล้วครับผมสิตั้งใจซิมให้เต็มที่แล้วได้บาทเนี่ยเอาไปแล้วครับขอบคุณครับบ๊ายบาย
ค่ะ ขอบคุณค่ะ